ดูเพชรเพชรทำโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตายเพชรเพชรเดี๋ยวถ่ายคลิปทันไหมเนี่ย เพชรเพชรจะทำอะไรลูกฮะอ๋อเพชรแม่หนูเพชรจะทำ <laughs> ว่าเสียดายถ่ายคลิปไม่ทัน เพชรอุ้ยอุ้ย โอ้ยแต่เราเชือก เพชรเขาจะปีนใครก็ได้นะคะโอเคเขาชื่ออะไรนะเมื่อวานนี้นะคุณแม่ที่อยู่ช้างเชือกตัวใหญ่นั่นนะลืมชื่อ ชื่ออะไรเนาะลืมละ ไหนดูเพชรปีนใหม่สิเดี๋ยวจะถ่ายคลิป <laughs> เพชรเพชร เพชรจะลงอ่างไหนไหนเดี๋ยวถ่ายคลิปเพชรลงอ่างก่อน มาดูเพชรจะลงอ่าง <laughs> จะดูเพชรลงอ่างนะคะ เพชรนั้นจะลงอ่างนะคะคุณแม่ เพชรจะลงอ่าง <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรฟังก่อน
มาตายแล้วนะคะเพชรพันล้านจะลงอ่างนะคะคุณแม่ โอ้ยถ่ายคลิปไม่ทันเลยเมื่อกี้นะคะเพชรจะปีนอ่าง
เดี๋ยวเพชรเพชร
อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อนนะคะขอบพระคุณนะคะมีคุณแม่พนาคุณแม่แล้วก็คุณแม่เล็กนะคะเมตตาอาหารมาฝากนะคะอ่าน้องนะคะเพชรพันล้านนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คะเดี๋ยวให้เพชรอาบน้ำก่อนนะคะนี่นะคะเพชรนะคะจะปีนอ่างแล้วนะคะ <laughs> อ่าน้องเพชร
ถอยถอย ถอยถอยถอย
อ่าน้องเพชรจะปีนอ่างแล้วค่ะนะคะคุณแม่ดู อ่าเพชรโอ้ยนะคะ น้องเพชรจะปีนอ่างแล้วนะคะตอนนี้ อ่ะอ่ะ <laughs> ชนสุดๆนะคะน้องเพชรพันล้าน ลงอ่างกุชชี่ด้วยนะคะคุณแม่
ดู
น้องสแตมใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาของคุณแม่อ่า
เอาเอา
คุณแม่รักช้างนะคะให้น้องสแตมนะคะ
เออเอาเอา นิ่งบ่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 จับสามคนกับอยู่นี่
มาดูน้องเพชรจะปีนอ่างนะคะลงอ่างกุชชี่นะคะน้องเพชร
นิ่ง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 
<laughs> น้องเพชรบอกว่าอ่างนี้เป็นของผมค่ะไม่มีใครอยู่แล้วน้องเพชรจะปีน ดูดูดู ใจเย็นลูกนะปีนอ่างกุชชี่แล้วนะคะตอนนี้
ถอยถอย
อาบน้ำเลยลูกอาบน้ำเลยอาบน้ำเลยโอ้นะคะตอนนี้น้องเพชรนะคะจะปีนอ่างกุชชี่แล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าไม่มีช้างเชือกไหนอยู่แล้วนะคะอยู่แต่เพชรเพชรยังอยู่นะคะ
เพชรเพชรเพชรถอยก่อน เอาอยากลงก็ลงเอา
เอาลงได้พอมันมันลึกติ
เพชรถอยก่อนถอยก่อนถอยเลยอ่ะไม่ลงดีกว่า
อ๋อไม่ลงดีกว่าลูก
ไม่ลงดีกว่าลูก
เนาะ <laughs> เดี๋ยวมีออเดอร์ไปลงให้ตรงนั้นเด้อ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ดูนะคะน้องเพชรจะปีนอ่างให้ได้เลยนะคะอ่างกุชชี่ดูแม่ <laughs> ว้าตายแล้วอาเพชรเพชรน้องเพชรพันล้านนะคะอยากปีนอยากปีนอ่างนะคะตอนนี้อ่างกุชชี่นะคะอ่างส่วนตัวแล้วโอ้เอาลูกอ่ะอาปีนอาดูทำดู <laughs> ดูนะเพชรพันล้านนะคะยังอยู่ที่งานแสดงช้างนะคะคุณแม่ดูนางทำโอ้ดูดูน้องทำดูน้องทำเอาเอาเอาพ่อพ่อผมอยากปีนครับผมผมอยากอาบน้ำ ผมอยากอาบน้ำครับพ่อ เออเนาะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเพชรจะปีนให้ได้นะคะ
ดูดูเพชรเพชรเพชรพอกันดีกว่าไป
เพชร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 ลงก่อนลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหอดบ้านก็จีดให้
เออ
บ่ได้แล้ว อยากปีนมันลูกถ้าปล่อยลงก็ลงได้อยู่ คือจะลองปล่อย
เพชรเพชร ปล่อยดูสิ เอาอยู่วะ
ขึ้นได้อยู่คนเล่นอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
ชอบเล่น
ไม่ได้นะไม่ยอมใจแม่ดูดูขานะคะ
โอ้โห
ดูท่านะคะเพชรเพชรอยากลงอ่าง <laughs> ดูดูท่าเพชรอยากลงอ่าง
บ่ยอม
อ่ะดูผมอยากอาบน้ำครับพ่อปล่อยผมหน่อย
เพชรตั้งเอา
<laughs>
เล่นได้ไหมหน่อย
กันเกลาอะไรนะคะคุณแม่
แล้วก็มีถังเอา
ลงแล้วจะขึ้นได้ไหมกันเกลาใช่ลูกพังแม่น้องใหม่ไหมใช่ค่ะคุณแม่ใช่จ้ะ พังแม่น้องใหม่นะคะคุณแม่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงมาไหน
ดูอ่ะ
ไหนลงไปเสียเลยเดี๋ยวนี้โอ้
อ่ะเอาเพชรอยากเล่นน้ำอ่ะปล่อยเลย
ดื้อแห้ง
อ่ะเออเราเตื้องอ่ะเตื้องอ่ะหนึ่งสองสามเอออ่ะลูกอ่ะ อ่ะลงแล้วขึ้นได้หรือเปล่าล่ะ
ได้
เออเออเอาเลยลูกเอาเลยเต็มที่
ของเองอะไร
ว้าย ว้ายอย่านะล่ะ ว้ายอุ้ยอุ้ยดูทำอุ้ยดูทำเบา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 
เอา
เบาลูกเบาเออ
ของเองนั่นแหละ
โอ้โห เบาลูกเบาเบาลูกเบา เออ
เดี๋ยว
มีความสุขจังเลยนะเพชรเพชรเออ
เอ๊
ขึ้นได้หรือเปล่าลูกเอาเอาเอาขึ้นได้หรือเปล่า
เอา
ขึ้นได้ไหม
ทำกันนี่แหละ
ขึ้นได้ไหม เออ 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 เต็มที่เลยลูกไม่มีใครแย่งหรอกมีหนูอยู่เชือกเดียว อ่ะเล่นเลยเล่นเลยลูกเออเล่นเลยเออ
มีความสามารถ
เล่นเลยเล่นเลยครับมีความสุขมากเลยได้เล่นน้ำ <laughs> โอ้โหดู เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลยเออว้ายดูดูปล่อย <laughs> ว้าวโอ้เล่นแป๊บเดียว
ทีนี้แหละ
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะ มา